พี่จริง น่ารักสุบๆน่ารักสุบๆเลย เฮ้ย เฮ้ย ของใคร ให้ทาย มาค่ะ ถึงคราวต้องเฉลยแล้ว เมื่อกี้ทุกคนทาย ก็ทายถูกนะ ก็ทายถูกนะ ดูได้ไง ดูได้ไง อาจจะผิดก็ได้ อ่ะ ให้ดูนิดนึงก่อน ใครเอ่ย แชมหรือเปล่า ใช่แล้ว ทุกคนทายถูกแล้ว ไม่ต้องแหม ไม่ต้องอุ๊ยค่ะ ชื่อจริงๆค่ะ <laughs> พี่จริงๆ น่ารักสุบๆ ไม่ขายค่ะ เก็บเอง ถึงเราจะมีแล้วก็ตาม ตัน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 อุ๊ย <gasps> เมื่อกี้เห็นแวบๆ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม มาดูกันว่าคนนี้จะเป็นใคร คือเมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆละ ใครอ่ะ ผมแบบนี้ ใช่ไหม เริ่มไม่มั่นใจ แต่ว่าฉันว่าใช่นะ ขยับขึ้นมาอย่างนี้ได้ไหม ใครที่มีจะงอยผมตรงนี้และผมสีน้ำตาล นื้อเหรอ แต่พี่นื้อผมดำนะสิ่งเนี้ย ทายผิด ทายผิดหักแต้มนะ พี่นี่นี่พี่แองเจิลเหรอ ไม่พี่เจิลเอ๊ะเป็นไม่ได้ เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนพี่จริงอะไม่ใช่หรอกเหรอ นิดนึง ใครทายใบหูเขาได้บ้าง <laughs> ใบหูแบบนี้เป็นใคร ไม่ใช่พี่จริงเหรอ แชมทายผิดเหรอ นี่ ตาเรามองคนน่ารัก ไม่ถูกหรอ เอ้ย มันใช่นะ เห็นคิ้วละ แชมยืนยันคำตอบว่าเป็นพี่จริงๆ เนี่ยทุกคนดูใกล้ๆ ไม่ใช่เหรอ ใช่ <laughs> ไม่ใช่ได้ไง นี่ ใช่ไหม <laughs> แชมบอกแล้วว่าใช่เห็นไหม นี่ ทายถูก ทายผิดเร็ว <laughs> นี่ เห็นไหม เห็นไหมอะไรอาจีอะไร น้องพันอะไรนุ่มเหม่งอะไร <laughs> เย้ได้ตั้ง2ใบเนี่ย <laughs> คนให้เหมือนรู้อะเนาะ <laughs> เชื่อเลย เอ้า <laughs> คนนี้ตกใจแรงกว่า ให้ทายว่าเขาเป็นใคร แป๊บเดียวอันนี้ก็รู้เลย สุดที่รักเหมือนกัน สุดที่รักเหมือนกัน นี่ เขาเป็นใคร คนใส่ที่คาดผมมีไม่มาก <laughs> ให้ทุกคนดูมือของเขา เล็บเขายังโล่งนะคะ <laughs> เล็บเขายังโล่ง ใครทำมือแบบนี้ ใครที่จะมือเหมือนคาปิบาร่าขนาดนี้ <laughs> เฉลยก็คือตัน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  แทนเขาก็คือเอลซ่าผิดหมด เอลซ่าชัดๆเนี่ยเห็นไหมถักเปียข้างเดียวด้วย เนี่ยเห็นไหมชุดสีฟ้า มีแบบเกล็ดน้ำแข็งเป็นเครื่องหัว ผิดหมดเลย <laughs> คนสุดท้ายมาดูกันนะคะว่าจะเป็นใครอุ้ย เป็นเครื่องหัวของเรา <laughs> ถ้าใช่นี่ฮาเลยนะ <laughs> เป็นเครื่องหัวชุดไทยของแชมป์ เนี่ย เอ๊ะใช่หรือเปล่าแอบดูไม่ใช่ <laughs> พี่คณิงเหรอ ดูทุกคนเห็นชุดหรือเปล่า ไม่ใช่พี่สิตาพี่สิตาเครื่องหัวคล้ายๆเรา เฮ้ยทำไมเขาหัวสูงจัง <laughs> พี่มามิงค่ะ ใช่ไหม ใช่พี่คานิกิไหม อุ้ยแต่มันก็เขียวๆนะเห็นไหม มันก็มีรังนกอยู่บนหัวนะแล้วเขาเป็นนก ยืนยันคำตอบค่ะ เปิดพร้อมกันนะ 1 2 เตัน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 เฮ้ย อ้าว อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ อ้าว ทุกคนดูนี่ นี่มันเจ้า อ้าวไหนว่าทุกคนใช่ไง ใช่ที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้มันไม่ใช่อันนี้นี่ อ้าว หาจริง ของจริง ไม่ใช่ตัวแสดงค่ะ ตอนแรกทุกคนบอกว่าเป็นพี่คณิงไม่ใช่หรอ ตอนแรกเราก็มั่นใจนะเพราะเขามีแบบรังนกบนหัว เอ๊ะทำไมจำตัวเองไม่ได้ ครบเลย เย้ โชคดีสรุปโซ ตื่นเต้นนะ เปิดเองแล้วก็ได้ตัวเองด้วย ได้ครบเซตทั้งแชมพูและจริงๆใช่ ครบเลย ครบแล้วนะคะ อ้าว ครบกันแล้วใช่ฮะ จิ้งจกร้อง